ผิวแห้งก็ดีสิดีกว่าคนหน้ามันที่ไหนได้คนที่ผิวแห้งก็เป็นสิวและเกิดปัญหาผิวได้เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ หลายท่านถามเข้ามานะคะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีสภาพผิวแบบไหนกันแน่นะคะ วิธีเช็คเบื้องต้นง่าย ๆนะคะ ให้เราสังเกตสภาพผิวของเราหลังจากการล้างหน้าค่ะ ให้เราทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาที โดยที่เรายังไม่ต้องทาครีมใด ๆนะคะ ลูบๆไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าฉันแห้งผากเลยแล้วฉันต้องรีบทาครีมทันทีหลังจากที่เราล้างหน้าเนี่ยแปลว่าเราเป็นคนที่ผิวแห้งค่ะสำหรับ สี่ ข้อหลักๆนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งถ้าเรามีสภาพผิวแห้ง ข้อที่หนึ่งเลยคือใช้น้ำอุ่นล้างหน้าเป็นประจำนะคะการที่เราใช้น้ำอุ่นล้างหน้าเป็นประจำก็ยิ่งทำให้ผิวเรามีความแห้งมากขึ้นไปอีกนะคะสองคือเราใช้ยารักษาสิวอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าหลายท่านที่ไปโฟกัสกับการรักษาสิวกับการใช้ยาสิวนะคะ จนลืมไปในเรื่องของการบำรุงผิวนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ผิวเรายิ่งแห้งมาก ข้อที่สามเลยคือคนที่ผิวแห้งมักจะดื่มน้ำน้อยค่ะ ไม่ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อวันเนี่ยงั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วการดื่มน้ำการจิบน้ำบ่อยๆ ระหว่างวัน มีผลต่อสุขภาพผิวที่ดีมากๆเลยค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ อันนี้ก็สำคัญมากเช่นกันนะคะ ก็คือการที่เราล้างหน้าวันละหลาย ๆ ครั้งนะคะ หลายท่านที่ผิวแห้ง ยิ่งเราล้างหน้าวันละหลายรอบ ก็ยิ่งทำให้ผิวเราเนี่ยระคายเคืองมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่ผิวแห้งแล้วขาดการบำรุงอย่างต่อเนื่อง ผิวก็จะเกิดริ้วรอยได้ง่ายนะคะ สิวผดเป็นปัญหาที่เกิดมาจากผิวขาดน้ำและปัญหาผิวแห้งได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่ผิวแห้ง เราต้องหาสกินแคร์มอยเจอไรเซอร์เติมน้ำให้ผิว แต่ถ้าเราเป็นคนที่เป็นสิวง่าย อันนี้คือยิ่งต้องเลือกให้ดีเลยนะคะ แนะนำเซตนี้นะคะ ซึ่งเป็นเซตที่ช่วยในการเติมน้ำให้ผิว บำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใส รวมถึงลดริ้วรอยด้วยค่ะ เรียกได้ว่าดูแลครบจบของคนที่มีปัญหาผิวแห้งนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ทุกท่านก็คงจะทราบแล้วว่าการที่เราดูแลตั้งแต่ที่เรารู้จักผิวตัวเอง เลือกสกินแคร์ที่เหมาะ และปฏิบัติตัวในการดูแลผิวที่ดีนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีผิวใสอย่างยั่งยืนและปลอดภัย เราพบกันในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ